อืมยัง
มาแล้วมาแล้ว
มาละ
โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทาง Facebook Fanpage ONE Championship Thailand ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับตะวันฉายครับ PK แสนชัยนะครับตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วแล้วก็ผู้ชมทาง
เดี๋ยวไม่ใช่ ครับ
Facebook Fanpage ONE Championship Thailand ทุกท่านนะครับโอเคโอเคน้องน้องกำลังแชร์ให้เราอยู่ตอนนี้นะครับ
โทษทีนะเปิดแชร์ให้มัน
โอเคครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนแฟนเพจทุกท่านนะครับ มีคำถามก็สามารถส่งมาพูดคุยกับตะวันฉายได้นะครับ ตอนนี้ตะวันฉายชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไป face off เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาสละเวลามาพูดคุยกับแฟนทุกท่านนะครับยังไงเดี๋ยวให้ตะวันฉาย
ครับ
กินน้ำแล้วก็ทักทายแฟนๆหน่อย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนที่ เข้ามาดูครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้าง face off แล้วก็ชั่งน้ำหนักเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋อสบายสบายชิวๆครับ เหมือนทุกๆครั้งครับ
โอเค แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นไฟต์นะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งที่ชกช่วงเช้านี่คิดว่ามีผลไหมหรือว่าก็ชินแล้ว
ชินแล้วชินแล้วครับไม่ใช่แล้วเตะเป้าเช้าทุกวันแล้ว
อ๋อ ก็คือโดยส่วนตัวคือโปรแกรมก็ เซตไปซ้อมช่วงเช้าให้แบบออกแรงช่วงเช้าแล้วนะ
ครับครับ ครับ
โอเค แล้วก็แฟนๆสามารถส่งคำถามเข้ามาพูดคุยกับตะวันฉายได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเลือกคำถามแล้วก็ถามน้องให้นะครับ แล้วก็ยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามนะครับเข้ามาที่สนามได้ครับมาครับ7
ครับ
โมงเช้าแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียของ ONE นะครับถ่ายตั้งแต่7 โมงแล้วก็ช่อง 7ถ่ายเวลา10 โมงนะครับ โอเค ถามหน่อยว่าแล้วไปเจอกับโจครั้งแรกนี่แบบเป็นไงบ้างครับ รูปร่างเขาเป็นไง
ก็ ผมเจอเขาก็หวัดดีเขาพี่เขาปกติครับทักทายกันปกติครับ
อืม
คนไทยด้วยกันเนาะ
อืม
ทักทายกันปกติรูปร่างเขาก็พอๆกับผมนี่แหละครับ
อืม
สูสี
อืม
ไม่เสียเปรียบเท่ากัน
คือ ถือว่าในวัยแบบเขาอายุ30กว่าแล้วอะแต่ว่าแบบเราก็มาเป็น
โอ้สุดยอด
มวยไทยด้วยแต่ว่าร่างกายเขานี่เป็นไงบ้างที่เห็น
สุดยอดสุดยอดเนื้อตัวดีมากใช้ได้ครับ
โอเคโหแฟนๆส่ง ข้อความให้กำลังใจเยอะเลย <laughs> โอเคแล้วโจตัวจริงเขาเป็นไงบ้างครับเขา nice ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ค่อยได้คุยอะไรเขามากแต่ดูตาดูอะไรเขาก็รู้ดูเขาเป็นคนสุภาพสุขุมดีครับ
อืม
พี่เขา
สุขุมนุ่มลึก
น่ารักครับ
นุ่มลึกนะโอเค
ครับน่ารักครับ
โอเคแล้วอย่างนี้แฟนๆอยากรู้ก่อนว่าแบบอย่างตะวันฉายไฟต์นี้เปลี่ยนมาชก kickboxing นี่ถือว่าแบบ มีผลกับเรื่องการเตรียมตัวแค่ไหน
ก็มีผลไหมก็มีผลนะเพราะว่าผมเตรียมมวยไทยมาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มาใส่นมใหญ่เปลี่ยนสไตล์นิดหน่อยครับแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาว่าร่างกายเราดีอยู่แล้วดีมากเราก็คิดว่า น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
อืมโอเคแล้วสถิติของตะวันฉายใน ONE เนี่ย7ไฟต์ก็น็อกเกือบเอ้ยปิดเกมไปได้ประมาณ5ครั้งเนี่ยตรงนี้แบบเกิดพัฒนาอะไรบ้างครับทำให้แบบเรากลายเป็นคนที่แบบน็อกคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ ไม่รู้ผมก็ออกไปงั้นนะไม่รู้มันเป็นไงน็อกไม่รู้เหมือนกันพี่
อ่าอ่าอ่า
ก็ออกไปออกไงก็เต็มที่น็อกก็ ดีใจ
อืมเพราะเหมือนว่าเหมือนทุกครั้งที่ขึ้นไปก็อยากจะถ้าทำได้อยากน็อกก็อยาก
ครับ ใช่อยากน็อกก็น็อกครับใช่ครับอยากทำได้อะไรที่ทำได้เราออกไปเราไม่รู้ว่านี้จะน็อกหรือเปล่าไง
โอเค
เราออกธรรมชาติ
อืมพูดง่ายๆก็คือว่ามันเกิดจากการฝึกซ้อมนะ
ทุกวันครับใช่ครับ
แล้วก็ทำจนสุดท้ายเราสามารถใช้จริงบนเวทีได้
อืม
โอเคแล้วอย่าง เรื่องของภาพมีภาพในหัวไหมครับว่าไฟต์นี้แบบอยากให้เกมออกมายังไง
ก็อยากให้ออกมาสนุกนะครับก็อยากให้ออกมา เร้าใจจบเร็วอะไรเงี้ย
อืมโอเคครับแล้วอย่าง
ครับ
ไฟต์เนี้ยถือว่าเป็นการชก kickboxing ไฟต์สองอะย้อนประสบการณ์ในไฟต์แรกหน่อยกับการชก kickboxing ใน ONE กับดาวิดเป็นไงบ้างครับ
ไฟนั้นอืดๆครับอืดแล้วก็ยัง ไม่ชินผมยังเป็นกังวลเรื่องกติกากังวลการออกอาวุธอะไรเงี้ย ไฟนี้ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นมานิดหน่อย
อืมแล้วมันมีความยากไหมฝัดมวยไทยยังไงครับคิกบ็อกซิ่งที่
มัน ไม่ได้ยากอะไรนะพี่แต่ว่าเราเก่งไปเองผมเก่งไปเองอะผมแบบลนไปเอง ไม่กล้าบวกไม่กล้าอะไรมากกลัวพลาดเขาเคยพลาดนี้การพลาดมาครั้งหนึ่งก็เลยรู้สึกแบบกังวล
อ๋อก็คือครั้งที่แบบเมื่อต่อยเมื่อ
ใช่ครับ
มวยรอบเมื่อนานมาแล้วอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่าแบบอยากจะศึกษาอยากจะ
ต่อย ต่อยเกมเราต่อยตามที่เราแบบไอ้นี่ดีกว่า
อืม โอเคแล้วเท่าศึกษาที่ศึกษามาเนี่ยโจเป็นไงบ้างเห็นก่อนหน้านี้บอกว่าดูโจตลอดเลยที่ต่อยใน ONE ดูกับทุกไฟต์เลย
ครับที่เขาเป็นมวย basic ดีครับครบเครื่องครับหมัดเท้าเตะได้หมดครับศอกเขาต่อยมวยไทยเขาก็ต่อยได้ครับเออถือว่าใช้ได้ครับพี่เก่งครับ
อืม แล้วก็พอรู้ว่าต้องเปลี่ยนกติกามาเป็น kickboxing เนี่ยมีการเพิ่มอาวุธหรือว่ามีการวางแผนเปลี่ยนไปจากตอนมวยไทย
มีการลดอาวุธลงครับ <laughs> เปลี่ยนมา kickboxing ครับเปลี่ยนเป็นการลดอาวุธลงครับ แล้วก็ไม่แค่ไม่เปลี่ยนอะไรครับแค่ไม่ใช้ศอกไม่ใช้ไม่จับตีเข่าไม่เกี่ยวขาก็โอเคแล้ว
อืมแล้วก็ในรายการวันพรุ่งนี้นี่นอกจากจะมีตะวันฉายนักมวยไทยแล้วมีทั้งแดเนียลด้วยแล้วก็เพชรจีจ้าซึ่งมาแบบเซอร์ไพรส์เลยอันนี้อยากให้พูดถึงทั้งสองคนหน่อยทั้งแดเนียลอย่างเงี้ยอย่างเดเนียลเคยเจอกันมาก่อนไหมหรือว่ายังไง
อ่า ก็เจอก็ทักทายปกติครับเขาพูดไทยได้นิดหน่อย
เขาที่เราดูเป็นไงบ้างครับเขา
เขาอาวุธเล่นแรงดีต่อยมวยอาวุธรุนแรงต่อยมวยเหมือนคนไทยเลยใช้ได้ครับเก่ง
อืมแล้วก็มีความใจสู้นะโอ้โหใจ
ครับเขาสู้ดีเขาชมชอบใจเพชรดี
โอเค โอเคแล้วอย่างเพชรจ้าครับคนบ้านเดียวกัน
พี่จ้านี่เคยโตมาด้วยกันแต่เด็กเคยอยู่ด้วยกันตอนเด็กครับ
อ๋อเหรอครับ
เคยอยู่ด้วยกันไม่มีใครรู้หรอกไปต่อยแถวอีสานไปต่อยด้วยกันเมื่อก่อนสมัยเด็กๆนะสมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
โอ้โหจริงเหรอเนี่ยไปคือแบบแพ็คคู่กันไปเลย
เกือบ10 ปีใช่ครับ
อืม
ก็ไปกับพี่ชายเขาน้องเขาเนี่ยก็ไปต่อยมวยแถวต่างจังหวัดเล่นๆเนี่ยขำๆรู้จักแต่เด็กครับก็น้องเป็นคนที่เป็นยอดมวยหญิงแต่เด็กแล้วไม่มีใครต่อยใครไม่มีใครเคยต่อยด้วยเป็นนักมวยที่หญิงเป็นนักมวยหญิงที่เก่งที่สุด
อืมแสดงว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว อืม
ในโลกเลยก็ว่าได้แต่สมัยนั้นนะ พอต่อยกับคนไทยต่อยกับผู้ชายผู้หญิงไม่มีใครต่อยด้วย
ก็คือสมัยเดินสายเรานี่เห็นเลยว่าขึ้นเวทีต่อยผู้ชายอะไรเงี้ย
ต่อยผู้ชายกินน้ำพัน
แล้วชนะด้วยอะไร
ชนะทุกครั้งครับ
โอ้โหชนะทุกครั้งเลย
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างพอเห็นน้องมาได้เข้าวันแล้วรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกยินดีกับน้องดีใจที่ มันมีโอกาส เวลาเหมาะสมวาสนามาถึงมันแบบมันได้ไขว่คว้ามันได้โบนัสได้มีตังค์ไปเลี้ยงพ่อแม่แล้วก็ได้ใช้ชีวิตได้เต็มที่
อืม
รู้สึกยินดีด้วยครับ
อืมแล้วเป็นไงบ้างแบบว่าเฮ้ยวันเดี๋ยวได้ขึ้นรายการพร้อมๆกับน้องด้วยอย่างเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่แบบ น่าตื่นเต้นไหมเพราะว่าน่าตื่นตาเอ้ยน่าเหลือเชื่อไหมจากเมื่อก่อนเราเดินสายไปด้วยกันแล้ววันนี้เราจะได้มาต่อย
อืม
รายการเดียวกันวันเดียวกันนี้
ก็ <laughs> เจอกันบ่อยนะไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรหรอกแต่ก็รู้กันอยู่แล้วครับ
อืมโอเคครับ โอ้ตอนนี้ยอดผู้ชมไลฟ์ดูพร้อมกัน 5,000 คนแล้วนะครับตอนนี้
อืมของครับ
โอ้วันนี้แล้วก็ข้อความนี่ส่วนใหญ่ให้กำลังใจตะวันฉายเยอะมาก FC มีแต่คำว่า FC FC ในหมดเลย
ครับ
โอ้ทำไมแฟนคลับเยอะขนาดนี้เนี่ย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
โอเคแฟนคลับเยอะมากจริงแฟนๆถามว่าเวลาชก kickboxing นี่มีแบบกังวลแบบจะเผลอศอกไหม
มีมี <laughs> มีเพราะมีมันมีจังหวะที่แบบ มันจังหวะมันกดมือมันจะไปอัตโนมัติเลยมันจะไปเองแต่ก็ห้ามใจตัวเองไว้มัน kickboxing อะไรเงี้ย
อืม
มันจะไหลเองของมันธรรมชาติเลยอะ
อืม โอเคแฟนๆถามว่าตะวันฉายมีแฟนยังครับ
ยังไม่มีครับ
โสดมา
ไม่เล่นละเล่นบ่อย
<laughs> เล่นเล่นไว้นะโอเคตอบง่ายๆคือว่าตอนนี้เป็นหนุ่มโสด
ครับครับ
โฟกัสเรื่องมวยเป็นหลัก
ครับใช่ครับ
<laughs> โอ้โห ตอบแล้วไม่ให้พี่ไปไหนต่อเลย
แต่โฟกัสเรื่องมวยโฟกัสเรื่องอื่นไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่
อืมแล้วยังเรียนไหมตอนนี้ยังเรียนอยู่นะ
เรียนอยู่ไหมเรียนอยู่ครับเรียนอยู่เทคโนสยามครับ
ปีมาปีไหนแล้ว
จะจบแล้วครับปีนี้จบแล้วครับ
โอ้เป็นสาขาหรือว่าเป็น
เรียนกฎหมายครับเรียนศาสนศาสตร์ครับ
อืม เรียนกฎหมายอะ
ครับโซ่3 ปีไปโรงเรียน3 ครั้ง
โอเค แล้วไปโรงเรียนนี่แบบว่าเพื่อนแบบ จำได้ไหมว่าแบบโห
โอ้คนทักเพียบ
คือไปโรงเรียนนี่ลำบากเลยจะ
ไม่มีใครรู้จักผมเลย <laughs> ไม่ค่อยไป
อ๋อไปที่เขาจะคือฮาว่ามาทำอะไรนะ
เอาถ้าไปนี่คือแบบเฮี้ยมาได้ไงอะไรเงี้ยแบบเฮี้ยมาได้ไงวะเนี่ย
นักเรียนในตำนานนะ
ครับมาได้ไงอะไรเงี้ย
โอเคแล้ว ในหลังจากเราเห็นตะวันฉายแบบว่าไปฟิตเนสร่างกายในคลิปอะไรนะแบบว่ามีไปเสริมเวทมีอะไรแบบร่างกายแบบเนื้อตัวแน่นเลยตลอดทำไมแบบว่าเลือกที่จะ ทำตรงนั้นด้วยนอกเหนือจากเรื่องของซ้อมมวยไทยอย่างเดียว
พอดีอยากเสริมอะไรที่มันขาดหาย พอดีผมอยากเสริมกล้ามเนื้ออะไรเพราะที่ค่ายนักมวยก็เยอะด้วยก็เลยอยากมาเล่นคนเดียวที่มันแบบสบายใจ
อืม
นักมวยที่ค่ายเยอะอะไรเงี้ยโค้ชก็เหนื่อยเลยออกมาเล่นกับโค้ชข้างนอก
อืม
คนเดียวเน้นๆไปเลย
อืม
ครับอยากพัฒนาตัวเอง
แล้ว แล้วตั้งทำงี้มาตั้งแต่ไฟไหนครับเราเริ่ม
ตั้งแต่ไฟต์ป้องกันแชมป์กับจามันครับ
อ๋อแล้วเห็นผลไหมว่ามัน
เห็นผลครับเห็นผลชัดเจนเลยว่ามันกล้ามเนื้อมันแข็งแรงอ่ะ
อืมแล้วก็แบบมันทำให้การออกอาวุธอะไรมัน
ใช่ครับ
มันดีขึ้นไหม
หนักขึ้นอาวุธหนักแล้วก็เร็ว
อืม
แข็งแรงขึ้นนะ
แล้วก็มันจะเป็นแบบว่าเหมือนว่าช่วงมีรายการไม่มีรายการเราก็จะทำเป็นรูทีนอะไรอย่างนี้
ถ้าไม่มีรายการก็ไม่ค่อยได้ซ้อมถ้ามีซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้าง ก็มีซ้อมออกกำลังกายตลอดผมเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
แต่ออกกำลังกายแล้วแต่อาจจะไม่ได้ไปเร่ง
ยังไม่ training ยังไม่ทำยัง
อาจจะไม่ได้ training แบบที่มันแบบ
ขี้เกียจครับแต่ถ้ามีรายการเมื่อไหร่ก็เต็มสูบครับผมซ้อมคือซ้อมเล่นคือเล่นนะผมอะ
โอเคแล้วไฟล์นี้นี่ถือว่าลดน้ำหนักยากไหมการลดน้ำหนัก
ครับ ไม่ได้ยากอะไรก็แค่คุมอาหารให้ดี แต่กล้ามเนื้อเยอะมันก็จะลงยากหน่อยแต่ว่ามันชินแล้วพี่มันทำสบายสบาย
อืมถือว่าคิดถูกที่ปล่อยมันขึ้นมา
ครับคิดถูกแล้วครับ
รุ่นนี้ โอเคแล้วมีแผนที่จะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มไหมเพื่อว่าตอนนี้เรา
ผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่
โอ้เหรอครับ
ผมเล่นอยู่ผมเล่นทุกอาทิตย์
โอ้เรียนภาษาอังกฤษ
ทุกอาทิตย์เล่นตลอดครับก็พอสเน็กสเน็กฟิตฟิตได้อยู่
โอเค ทำไมถึงเลือกที่แบบเอ้ยมีไปโรงเรียนอังกฤษเพิ่มเติมด้วย
คือว่าอาชีพที่เราต่อยมันเป็นอาชีพระดับโลก แฟนคลับเราต่างประเทศเยอะเงี้ยเราต้องพูดอังกฤษให้ได้บ้างอย่างเงี้ยครับบางทีเขาโพสต์เอาไมค์มาพูดแล้วเราพูดไทยเราก็รู้สึกเขินเขิน เราพูดอังกฤษได้ผมพูดได้แล้วผมแบบกลัวพูดผิด
อืมแต่อย่างน้อยก็คือว่าถ้าสมมติอนาคตพูดได้เนี่ยก็อยากจะสื่อสารกับแฟนๆโดยตรงเลยอะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมันก็ดีกว่านะแฟนๆก็ได้เข้าใจว่าแบบเราคิดอะไรเราพูดอะไร
ดีกว่า ผมก็พยายามเรียนอยู่พยายามศึกษาอยู่แต่พูดเรื่องเกี่ยวมวยเนี่ยผมพูดได้หมดเลย
เหรออ๋อเพราะในค่ายก็มีฝรั่งเยอะอะไรเงี้ย
ถ้าเรื่อง ใช่ผมพูดฝรั่งผมพูดอะไรผมแปลให้เพื่อนๆหมด
อืมไปให้เพื่อนๆด้วยโอ้โหแล้วแบบอย่างแบบมาเก็บตัวนี้เจอนักกีฬาต่างชาติก็คุยกับ
ครับ คุยกันปกติครับวัดยูแหนมเลยเขาถามเขา
<laughs> ปัจจุแนมนะโอเค
อืม
เอ่อตะกุหลาบดำส่งข้อความมาบอกว่า FC ตะวันฉายครับกุหลาบดำ
อืมส่งไก่ไปให้
จะส่งไก่ไหมให้ โอ้ยตอนนี้เขาเป็นหัวหน้าค่ายมวยนะตะวันไอ้กุหลาบดำเนี่ย
ครับ
ต้อง
ซุ้มใหญ่ที่สุดแถวสุรินทร์มั้งครับเนี่ย
ก็คือเป็นเสี่ยไก่ชนที่สุรินทร์นะ
โอ้โหน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในสุรินทร์ครับกุหลาบดำ
โอเค
ล่าสุดโลกลงไก่ตายหมดเลย
โอเคแล้วแบบนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่เคยเป็นคู่ต่อสู้กันแต่ก็สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกัน
ครับ ครับครับ
อืมโอเค แล้วตะวันฉายนี่แฟนๆอยากรู้ว่าแบบมีของสะสมไหมที่แบบเราชอบสะสมมีอะไรบ้าง
นี่ผมชอบพระเครื่องครับชอบพระชอบนาฬิกาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผู้ชายเนี่ยเล่น ปงปืนอะไรเงี้ยชอบอะไรที่มัน
ปืนด้วย
ครับครับชอบไปเฉยแต่ว่ามีกฎถูกกฎหมายหมดครับ
อ๋อโอเค
ชอบสะสมไว้แต่ไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยอะไร
อืมแล้ว sneaker ครับ sneaker
เอา sneaker เยอะเยอะเยอะ sneaker รองเท้าจันเยอะมาก เกือบ 20 คู่แล้วมั้ง
อืม ก็คือในห้องพักนี่ก็จะ
เรียงมันติดเพดานไปเลย
เรียกติดเพดานไปเลย
ติดเพดานเลย
อืมส่วนใหญ่จะเล่นแบบเป็นแนวแบบยังไงเป็นแบบ
เป็น
หุ้มข้อหรือว่าเป็นหรือว่าไม่ติด
ไฮไฮก็ได้แต่ผมชอบเล่น low มากกว่า
อ๋อ
high เพิ่งซื้อมาใส่มันก็เท่เล่น low แล้วแบรนด์เนมก็ได้อย่างเงี้ยผมใส่ได้หมดแล้วแต่ everyday look จะแต่งตัวยังไง
ตอนนี้นี่ข้อความสาวๆส่งมาบอกว่าฉันรักเขาเต็มไปหมดเลย แล้วปกติที่แฟนคลับสาวๆเยอะไหมตอนฉายนี่เรา
ก็มีบ้างครับแฟนคลับ
มีครับ
เขาชื่นชอบเราก็เป็นเรื่องดี
อ๋อโอเคแต่ว่าตอนนี้ยังโสดอยู่
โสดอยู่ครับ
<laughs> โอเค กุหลาบดำส่งมาบอกว่ากุหลาบตะวันฉายอยากเรียนภาษาเขมรไหมครับ
พอพูดได้อยู่
พอได้นะ
ลิดได้อยู่แหละ
<laughs> อย่าแสดงว่ากุหลาบดำแอบ
เอานะแต่กุลลำลิด
ลิด <laughs> คนที่ลิด โอเคแล้วแบบนอกจากชกมวยแล้วมีงานอดิเรกอะไรชอบทำไหมกิจกรรม
ผมจะสนมากถ้าว่างกันนี่แหละคือเอาว่างๆเนี่ยผมจะนั่งเล่นกีตาร์กับน้อง
อ๋อ
ใช่ชิวๆไงเลยก็นั่งเล่นชิวๆดูไก่
ดูไกล
ตี ผมแทบไม่ทำอะไรเลยนะบางทีก็อยู่กับหมาผมก็มีความสุขละที่บ้าน
อืมอืมก็
ไปเที่ยวนั่งเล่นกับเพื่อนนั่นแค่
อืมก็คือไม่ค่อยแบบเป็นแบบออกไปโซเชียลอะไรสัก
ชิวๆไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยอะไรเลยนานๆนานๆเงียบ
อืมอืมหรือว่าแบบออกไปสังคมให้เอาอะไรมันจะไม่ใช่แนวเราเลยจะ
ๆไม่ใช่นอกจากมีงานผู้ใหญ่ที่เขาจะให้ไปเงี้ยก็เงียบๆไป
อาจจะ อ่า แต่ถ้าจะไปเองเนี่ยไม่ค่อยอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยออกไปไหน
ก็คือนั่งเลี้ยงเลี้ยงดูไก่
อยู่หมาที่บ้าน
เออตอนแล้วถามเรื่องไก่ตอนนี้มีไก่อะไรอยู่ที่บ้าง
ก็เล่นไก่เล่นสายพม่าเล่นอยู่ที่บ้านเนี่ยเปิดทำซุ้มไก่อยู่ที่บ้านเนี่ยครับ
อืม
ก็เพาะไก่ขายอยู่ที่บ้านเนี่ยครับ
โอเค
ที่บ้านเขาจะรู้ภรรยาเขาจะรู้
โอเค แฟนๆอยากรู้ว่าแบบตอนฉายนี่รู้สึกไงเวลาแบบว่าไม่มี แฟนคลับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมากรี๊ดกรี๊ดกราร์ดเราเยอะเนี่ยเรารู้สึกไงแบบว่าวางไม่เขินๆไม่รู้ว่าวางตัวยังไงต้องวางตัวไงเพราะว่าแบบ
อืม อืม
อาจจะต่างกันนักมวย <laughs> คนอื่นๆเนี่ยที่แบบเรามีแฟนคลับกลุ่มเป็นผู้หญิงเยอะๆเลย
อืม ผมก็ทำตัวปกตินะมันก็เหมือนผู้ชายแหละเขาก็ชื่นชอบเราอ่ะ
อ๋อ
เออเขากรี๊ดเขาดีกว่าเขาด่าเออให้เขากรี๊ดดีกว่า นี่เขาด่าเนาะ
อืม
ก็เป็นเรื่องดี
อืม
นะครับ
ระหว่างที่ค่ายกับที่บ้านที่พัทยานี่อยู่ที่ไหนมากกว่ากันครับ
ค่ายมวยครับ
โอ้โห
ผมแทบจะโตที่ค่ายมวยเยอะกว่าบ้านอีกมั้งตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพนะ
อ๋อก็คือถ้านับเวลาในชีวิตนี่
ใช่ต่อยเสร็จผมต่อยเสร็จผมก็จะกลับบ้านประมาณเต็มที่10 วัน20 วันแล้วก็มาขึ้นมาซ้อมค่ายอยู่ค่ายอยู่เป็นเดือนเลยครับ
อืม
ค่ายแถวพระรามสามนี่รู้ทุกซอกทุกซอย
รู้ทุกซอกทุกซอยนะ
พัทยาก็รู้หมดอะไรเงี้ยทิน
รู้หมดด้วยไหมว่าใครไปไหนอะไรเงี้ย
รู้หมดครับใครทำอะไรอีกหนึ่งสายรายงานผมแล้วครับนักมวยในค่ายทำอะไรผมรู้หมด
ฉะนั้นนี่แฟนนักมวยคนไหนดูอยู่นี่
รู้หมดรู้หมดเออในเอิร์ธอะฉัตรเพชรอะ
แชะแชะ
ไปจีบเด็กขายขนมปังผมก็รู้หลอกเขาไปส่งในห้องผมก็รู้หมดอะ
แล้วยอดไอคิวนี่ มีแบบ
ฮะ
ยอดไอคิวนี่เป็นไงบ้างยอดไอคิว
ผมย่อยคิวผมปวดหลังผมไม่อยากพูดเนี่ยผมแบกไว้เยอะนี่
แบกความลับไว้
เออแล้วมันครับไม่อยากพูดเยอะครับ
ไม่อยากพูดเลยนะถือว่า
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ แล้วยอดไอคิวนี่ถือว่าช่วงนี้เนี่ยว่าแบบแฟนคลับติดตามเยอะขึ้นไหมเขาน้องเขา
เยอะเยอะเขามีแฟนคลับเยอะเขานักมวยหน้าตาหล่อเขาเกาหลี ลูกศิษย์
แต่ว่าตอนนี้นี่คือไม่อยากพูดเยอะแต่ว่าแบกความลับไว้ของน้องไว้เยอะอยู่
ครับผม
โอเคแต่น้องชอบบอกว่าจริงๆแล้วที่เพื่อนพี่ชอบพูดอะชอบแซวอำกัน
อืม
อำเขาจริงๆเขาไม่ใช่อย่างนั้นเลยตั้งแต่เขามาไลฟ์รอบแล้วนี่ตะวันฉายมีอะไรจะบอกไหมว่าแบบเป็นเรื่องอำหรือเรื่องจริงเรื่องอะไร
อืม เอามาไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวหาว่าทำร้ายน้อง
โอเคแฟนๆถามว่าถ้าไปที่ค่ายมวยพีเคเนี่ยสามารถขอตะวันฉายถ่ายรูปได้ไหม
สบายสบายเลยครับชิวๆเลยครับเจอที่ไหนก็ถ่ายได้ไม่จำเป็นต้องค่ายมวย วันนี้ผมก็มาไปซื้อของซื้ออะไรมาผมถ่ายทั้งวันเลยวันนี้
เพราะ
<laughs> ผมถ่ายทั้งวันเลยวันนี้
วางตัวยังไงกับการแบบเป็นคนสาธารณะที่แบบเฮ้ยทุกคน
เฮ้ยผมไม่ซีเรียสนะผมทำตัวปกติเลยผมก็เหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งผมไม่คิดว่าตัวเองดังหรืออะไรใครขอถ่ายรูปผมก็เป็นเรื่องดีเขาถ่ายรูปกันคือว่าเขาชื่นชอบเราเนาะ ครับ
ก็คือบางครั้งเราอาจจะทำอยู่ในทำธุระส่วนตัวหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
เหนื่อยก็ต้องถ่ายเขาชอบเราอะทำไงได้อะ
เรามานึกในมุมกลับกันอะไรเงี้ยใช่ไหม
บางทีมันเข้าใจดาราที่เขาแบบเหนื่อยกูเหนื่อยกูต้องมาถ่ายรูปเนี่ยเข้าใจนะแต่บางทีเขาชื่นชอบเราเหมือนเราข้างใครวันหนึ่งแล้วเราชอบอะ
อ่ะ อืม
เขาจะถ่ายกับเราอะไม่ได้เขาด่าเรานี่เขาชอบเราอะ
อืม
มันต้องเต็มใจอะเขาอะ
อืมเพราะอย่างเราที่เราเห็นก็คืออย่างตะวันฉายไปสนามมวยอย่างลุมพินีเนี่ย
อืม
ไปต่อยที่ ONE Fight Night ตอนเช้านี่กว่าจะได้กลับเห็นบ่ายสองบ่ายสามตลอด
ครับ ครับ
คือเราก็เหนื่อยแต่ว่าเราก็จะอ
ต้องครับเขาชอบ
ยู่ทำไมอยู่เป็นคนสุดท้ายตลอดเลย
คือเขามารอเราอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วแบบโอ้โหเขารอเราเป็น2-3 ชั่วโมงอ่ะเขายังรอเราอ่ะถ้าเราไม่ถ่ายเขาสักนิดมันจะแรงน้ำใจไปไหมอะไรเงี้ย
อืม
เลยต้องออกไปถ่ายเขาเป็นชั่วโมงก็ยอมถ่ายเขาได้สบายกลับบ้านไปมีรูปไปโชว์คนอื่นเขา
อืม แล้วพูดถึงซูเปอร์แฟนหน่อยซูเปอร์แฟนพี่โจมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาว
อ๋อครับผม
มนุษย์ต่างดาวนี่เห็นว่าเป็นแบบแฟนคลับตะวันฉายตัวยงเลย
อ๋อแฟนคลับนานมากใช่ไหมยุคแรกๆเลยตั้งแต่
พูดถึงคนนี้หน่อยแปลว่าเห็นคงเห็นคลิปเขาแล้วเป็นไงบ้างมนุษย์
อ๋อเขาปลื้มเขาปลื้มมากครับเขาปลื้มผมมากอะไรเงี้ยก็ขอบคุณครับที่ ชื่นชอบตัวผม
อืม
ถึงจะเป็นไม่ใช่คนไทยหรือเป็นต่างชาติก็ เหมือนคนไทยด้วยกันแต่ว่าขอบคุณมากครับ
อืมแล้วก็มีโอกาสเจอกัน
เจอกันบ่อยเจอกันบ่อยเท่าไหร่เจอกันบ่อย
เพราะเขาชอบมาที่ค่ายอะไรเงี้ย
วันที่ค่ายพี่หลองพามาซีพี่หลองครับ
ขอเสียงพี่บอก
ซีพี่หลองนึกว่าพี่น้องกันครับ
พูดไปพูดมาเขาพูดคล้ายๆกันแล้ว
คล้ายๆกันครับ
โอเคแล้วแบบตกใจไหมเห็นเขาขึ้นไปได้วันซูเปอร์แฟนขึ้นไปบนเวที
ฮาดิผมฮาเลย ผมฮาดิใครขึ้นไปเล่นวะ
ไข่ฟ้าขึ้นไป
ผมต่อยมวยมาวันมาผมไม่เคยขึ้นสี่เชือกเลยนะเขาได้ขึ้นตั้งสี่เชือก
อ๋อแล้ววันนั้นได้ไปดูที่สนามใจใช่ไหม
ฮาเลย ไปครับไปครับ
ตกใจไหมตอนแรกว่าเฮ้ยมนุษย์ต่างดาวขึ้นมาทำ
ตกใจตกใจแล้วก็ดีใจยินดีเขาด้วยเขาได้วันนั้นเขาตกงานเลย เขาตกงานเลยครับเขาโดนไล่ออกน่าสงสารเขานะครับ
นั่งได้ครับ
แต่ดีเขาได้เงินก้อน
เห็นว่าตอนนี้ซ้อมมวยอยู่ที่ค่ายด้วยนะตอนนี้
เขาเหมือนในใครอะมีรายการมั้งครับ
อยู่รายการแล้ว ก็ถือว่าเป็นก็สมกับที่ได้รางวัลซูเปอร์แฟนนะเพราะว่าเขาก็
ใช่ครับเขาชอบมาก
เขานั่น
เขายอมจำนำโทรศัพท์ไปเพื่อไปซื้อบัตรไปดู
โอ้โหนี่แบบสุดๆแล้วนะ
สมควรครับ
โอเคแล้วเขาแฟนๆถามว่าถ้าไปที่ค่ายมวยพีเคนี่จะได้เรียนกับตะวันฉายส่วนตัวไหมหรือว่ายังไม่ได้รับ
ผมไม่ค่อยสอนครับผมขี้เกียจครับ ผมแทบไม่รับเลยมีคนมาเรียน private ผมเยอะมากผมไม่รับเลย
อืม
ผมเพราะผมเวลาซ้อมผมก็เหนื่อยแล้วแต่ถึงผมไม่มีเวลาผมก็ได้ผมพักผ่อนบ้าง ไม่ค่อยรับครับไม่รับ
อืม
private เลย
อ๋อไม่เอา private แต่ถ้ามาแล้วเจอเนี่ยถ่ายรูปหรือว่าพูดคุย
ได้ถ้าเป็นสาวๆสวยๆก็เดี๋ยวจะสอนให้ครับ หยอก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 
นั่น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 ไง
หยอกครับหยอก
โอเค โอ้ส่งหัวใจมาเต็มเลยทีนี้
<laughs> หยอกครับ
รักกันรักกัน โอ้ทีนี้ ตายแล้วทีนี้ อีโมจิหัวใจขึ้นเพียบเลยมาบอกว่าสอนให้ ก็แล้วแบบว่าก็คือตอนนี้ก็คือยังไม่ได้คิดเรื่องแบบสอนหรือว่าอะไรก็คืออยากโฟกัสกับอาชีพนักชกเต็มที่ใช่ไหม
ใช่ครับผม คือว่าอยากบางทีเรามีรายการเราซ้อมมวยเราก็เหนื่อยแล้วครับพี่บางทีว่างๆมาช่วยน้องๆช่วยอะไรที่เกียจสอน
อืมแสงสถานส่งข้อความมาบอกว่า6 ปีเต็มๆครับที่แบกความลับตะวันฉาย
เราก็ไม่ต่างกันหรอกเราเยอะกับผมอีกพอกันแหละเราก็ร่วมงานสามัคคีกันบ่อย
โอ้แสดงว่าเมื่อก่อนนี่แบบว่าซีกับพี่แสงสถานเลย
สมัยเดินเดินเดินสายด้วยกันครับ
สมัยเดินสายนะ
เดินสายด้วยกันครับสมัยตึงๆครับช่วงนั้น
แล้วช่วงนี้แต่ว่าช่วงนี้พี่เขารักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อยากคุยคนกลัวเมีย ใช่ไหม
อ๋อสรุปพี่เขากลัวเมียใช่ไหม
กลัวมาก
กลัวมากด้วย
ครับกลัวมากเอ๊ะเอ๊ะเดียวร้องละ
เอ๊ะ
เมียแค่หยิบโทรศัพท์มาร้องละเมีย
แค่หยิบโทรศัพท์ล็อกเลยล่ะ
แอะร้องเลย
แค่กะแอมในคอด้วยนะ
ร้องกลัวกลัวจัดสั่น
โอ้ เอ้ยแต่เขาบอกว่าเขาแบกความลับคุณมาเยอะนะ
เขาเยอะกว่าผมอีก ถ้าผมพูดไปนะเขาโดนตัดจูแน่นอน
โอเคงั้นเราจะไม่ทำร้ายกัน
ครับผม
โอเคแล้วเอาแฟนๆอยากรู้แบบตะวันฉายเนี่ยตั้งแต่ก่อนมาเป็นนักกีฬาวันกับหลังนักกีฬาวันนี้ชีวิต เปลี่ยนไปขนาดไหน
เปลี่ยนไปค่อนข้างที่เยอะครับเพราะว่าตอนต่อยมวยไทยเนี่ยคนก็มีรู้จักเยอะแต่พอมาต่อยวันแล้ว แฟนคลับเยอะมากอะไรเงี้ยครับแฟนคลับต่างประเทศเนี่ยบางทีไปเที่ยวเนี่ยเจอสิงคโปร์เจออังกฤษเจอเขาทักผมเลยนะ
โอ้
ใช่ต่างประเทศเขาทักผมเลยอ่ะผมงงเลย งงงงเขาพูดอะไรไม่รู้
ทักว่า <laughs> ไม่ได้งงว่าเขารู้จักเรา <laughs> งงว่า
เขารู้จักได้แล้วเขารู้จักได้แหละ
อ๋อ อ๋อ
เขาพูดอังกฤษมาแล้วอ๋อ yes thank you yes yes เดียวโอเค
โอเคแหมจริงๆพูดได้ใช่ไหม
ได้ก็ได้ครับ
โอเค เสียโจพีเคส่งข้อความบอกว่า FC ตะวันฉายครับติดตาม
อืมอืมเจอกันทุกวันครับ
เจอกันทุกวัน
เจอโจทุกวัน
แฟนๆบอกว่าโชว์รอยสักได้ไหมแบบมีที่มาที่ไปไหมหมายความว่าไงรอยสัก
เออ
โชว์ได้ไหมเราไม่อยากโชว์อย่าดีกว่า
ได้เท่าได้ครับมัน
เดี๋ยวได้นะ
เขาก็เห็นบ่อยแล้ว
เขาเห็นอะไรแล้วแสดงว่าหวัง
<laughs> โอ้
<laughs> แสดงว่าหวังผลนะ
เห็นบ่อยแล้ว
แสดงว่าเนี่ยส่งข้อความมาหวังผลนะ
เออ เออหวังผลละ
แต่งั้นเล่าหน่อยรอยสักนี่
คือว่าผมเป็นคนที่ชอบรอยสักมานานแล้วครับแต่ว่าผมติดที่ไม่เคยพูดที่ไหนนะติดที่ป้าป้าก็ไม่คนไม่ค่อยชอบรอยสัก
อ๋อคุณพ่อ
ป้าผมไม่ค่อยชอบแต่ผมชอบไงผมก็เลยแบบแม่งเฮ้ยกูเกิดมาครั้งเดียวขอเถอะใช้มันคุ้มแล้วชอบอ่ะ แล้วชอบอะไรที่มันมีความหมายอะไรเงี้ย ก็เลยสักชอบชอบมานานแล้ว
อืม สักนิดได้ไหมสักนิดได้ไหมแฟนอยากเห็น
ตอนแรกมันติดตำรวจด้วยไงตอนเลยไม่ได้สักวันนี้แบบรู้สึกรอนานแล้วก็เลยไม่ได้
นิดเดียวเลยอ่ะ นิดเดียวโอเค
ครับ เป็น
โอเค
Dream Chaser
เดี๋ยวเป็นตำนาน
ครับ
<laughs> โอเค
Dream Chaser เกี่ยวกับนักล่าความฝันชอบเป็นคนที่ชอบฝัน
อืม
ใฝ่สูงชอบฝันอะไรแล้วทำไม่ได้อะไรเงี้ยพี่
โอ้แต่ก่อนสักที่แสดงว่าก็คิดเรื่องคำมาตลอดหรือเปล่า
คิดมาตลอดคิดมานานแล้วชอบคำนี้
ว่าจะใช้คำไหนหรือว่าชอบคำนี้เลย
ชอบคำนี้อยู่แล้วเพราะเห็นผมคิดในใจผมเป็นคนที่ชอบเอ้ยกูเป็นคนชอบฝันนะอะไรที่เป็นแบบเกี่ยวกับฝันก็เลยลอง search ใน Google มานักล่าฝันมันขึ้นมา Dream Chaser เลยเอ้ยมันเท่ดีว่ะ
อืม
ก็เลยชอบคำนี้
อืมแสดงว่าคำเนี้ยมีมานานแล้วแต่ว่า
มีมานานแล้วแต่ไม่ได้สักกันที
แล้วคุณพ่อเห็นรอยสักครั้งแรกว่าไง
พ่อนะป้าคือมวยครูมวยคนแรกผมรักเหมือนพ่อคนที่สองเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อป่ะ
แต่พอที่พ่อเห็นนะแล้วปิดใส่เสื้อ3 วันไม่ถอดเสื้อเลย กลับบ้านใส่เสื้อ3 วันไม่ถอดเสื้อเลย
แล้วสักใหม่ๆมันก็คันนี่ใช่ไหม
คันไม่ยอมคันอ่ะ ก็วันที่3ยอมบอก แอบอยู่ประตูพ่อ แกไปสักมานะรู้นานแล้วเอ้าไม่บอกก็ได้ถอดเสื้อตั้งนานแล้ว
เพราะว่าเห็นสักมาตอนแรกๆนี่แทบจะไม่ได้ลงอะไรเลยนะ
ไม่ลงอะไรเงียบๆไม่ลงไม่บอกใครสักมาเกือบเดือนนะไม่บอกใครเลย
อ๋อ
ใส่เสื้ออย่างเดียว
โอ้แสดงว่า ก็มีความแบบเกรงใจคุณพ่ออยู่เหมือนกันนะ
เกรงใจพ่อเกรงใจป้าอย่างเงี้ยครับแต่ป้าก็บอกว่าโตแล้วบวชแล้วอยากทำอะไรก็ทำ
อืมแล้วก็
เข้าทางโจรอะไรเงี้ย
จะมีลายที่สองไหมหรือว่ายังก่อน
มีครับ
มีแผนอยู่มีแผนอยู่
มี
โอเค
ตอนแรกผมว่าจะสักลายเดียวแหละ
แต่เขาบอกว่าตรงสี่ข้างนี่สักจะเจ็บมาก
โคตรเจ็บใจจะขาด
จะขาด
แม่งโคตรเจ็บอ่ะ
อืมเจ็บ
เจ็บเวลาโดนกระดูกข้างเขาบอกว่าตอนนี้เจ็บที่สุดแผลแรกคือเจ็บที่สุดแผลนี้โคตรเจ็บเลย
อ๋อ อ๋อแผลแรกนะ
ตอนนี้สักตรงตูดตูดอะเจ็บตรงตูดอะเจ็บ
อ๋อ อ๋อมันจะลงไปอีกหน่อยอ่ะ
สักตูดอะเจ็บหัว
<laughs> มันจี๊ดเลยนะ
จี๊ดหัว
อ๋อโอ้ถ้าคนไม่รู้นี่ไม่รู้ว่าสักสี่ข้างนี่คือแบบ
โอ้โหสุดๆไม่สบายสบายไม่เจ็บไม่เจ็บ
อืม ไม่เจ็บนะ
ยาชามีใช้ไปเถอะ
สักกี่ชั่วโมงอ่ะใช้เวลานาน
11อยู่เงี้ยแต่คิวกินก็ไปพี่ยาวไปพักเที่ยงกินข้าวคำสองคำอ่ะต่อไป
โอ้คือสัก
ยิงยาวไปเลย
วันนั้นเลย
ตั้งแต่4 โมงยันบ่าย 3มั้ง
อืม
ตี 3เสร็จตี 3ยิงยาวเลย
อันนี้นี่เป็นรอยสักจุดเดียวเลยใช่ไหมหรือว่าแบบมีตรงอื่นเนี่ย
ครับครับมีจุดเดียวครับ
หรือว่ามีจุดอื่นที่ไม่ได้บอก
ไม่มีจุดเดียวครับมีจุดเดียวครับ
<laughs> มีจุดเดียวแล้วโอเค โอเคแล้วตัวอย่างตะวันฉายครับแบบว่ารู้สึกไงแบบว่าปีนี้ได้มีโอกาสขึ้นรายการอย่างสม่ำเสมอเลยแล้วก็มีโอกาสล่าโบนัสนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าหรือหกนักชกวันที่ได้โบนัสค่อนข้างเยอะเลยรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้รู้สึก ดีใจนะครับที่ ได้โบนัสได้อะไรมามันก็ พอได้ ซื้อขนมซื้ออะไรกินได้ครับพอได้ มีอะไรไปซื้อของนี่ครับซื้อ
อืม
ทรัพย์สินเก็บไว้อะไรเงี้ย
อ๋อก็มี
ทำบุญบ้างอะไรบ้างนะเขาไม่ได้ลงโซเชียลอะไรหรอก
อืมส่วนใหญ่ก็ใจนั่นไว้
ครับ
โอเคแฟนๆสามารถส่งคำถามเข้ามาพูดคุยกับตอนฉายได้นะครับเดี๋ยวก็สักพักเราจะต้องปล่อยน้องไปพักผ่อนแล้ว
คนดูอะไรพี่
ผมดู6,000กว่าแล้ว
อ๋อเยอะนะเยอะมากนะ
โหถือว่าเยอะมากเยอะมากวันนี้
มีคนดูเยอะเท่านี้ไหม
ก็
ไลฟ์คนอื่นคนดูเยอะนี่ไหม
เยอะอยู่แต่ว่าไม่เท่าตะวันฉาย อารีกันไป โอเคแล้วพรุ่งนี้นี่ถือว่าเป็นไงอยากแบบพร้อมแค่ไหนแล้วก็อยากจะโชว์อะไรแบบ
ผมอยากให้ออกมาสนุกอะ แต่ไม่รู้ว่าจะสนุกไหมเราคิดว่าอยากให้ออกมาสนุก
หลักๆคือ แต่ก็ดูว่าไม่ได้งานง่ายอะไรหรือเปล่า
คิดว่าไม่ง่าย และก็ไม่ยาก
แต่อยากสุดท้ายแต่ว่าหลักๆคืออยากทำให้คนดูแบบ enjoy นะ
อยากทำให้มันครับให้มันเร้าใจ
โอเค
ให้มันกลับไปแล้วติดตาอะไรเงี้ย
โอเคแล้วไฟต์ต่อไปนี่แบบตะวันฉายมีความคิดว่าแบบอยากต่อยกับใครหรือว่าอยากต่อยเมื่อไหร่ในกติกา
ผมไม่มีผมแทบไม่มีในหัวพี่แต่ว่าก็มีคนเดียวที่แบบว่าจะต่อยกันแล้วไม่ได้ต่อยคือพี่บอลครับเพราะว่าต่อยกันแต่ร้อยพี่เขาหายเจ็บก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แต่คิดว่าได้ต่อยกันเร็วๆนี้นะครับ
เพราะอย่างปียติก็พูดด้วยนะว่าแบบอยากให้ต่อยกันในนี้แล้วเราก็มองว่า
ครับ ครับเขาอยากให้ต่อย คือว่าแฟนคลับเขารอนานอะไรเงี้ยเขาอยากเจอแล้วอยาก สงสารแฟนคลับด้วยเขาอยากดูครับ
ก็น่าจะเป็นอีกคู่ที่สนุกนะแล้วก็เป็นแบบว่าเฮ้ยจะได้
สนุกสนุก สุดๆแล้ว
สุดๆแล้วนะ
ครับผม
<laughs> ก็คือพูดง่ายๆคือว่าถ้าไม่อะไรผิดพลาดน่าจะได้เจอกันในเร็วๆนี้อะไรอย่างนี้นะก็ตอนนี้ก็ให้เขารักษาพี่บอลรักษาตัวไปก่อน
ใช่ครับ ครับ ครับครับครับ
โอเคครับแล้วก็พรุ่งนี้ยังไงก็อย่าลืมติดตามดูนะครับตะวันฉายชกนะครับ
อืม
10 โมงเช้าทางช่อง 7นะครับ 7 โมง ทางโซเชียลของวันนะครับติดตามได้เลยแล้วก็ใครมีมาที่สนามนี่มาดูได้เลยตะวันฉายนี่แฟนคลับมาดูเยอะไหมพรุ่งนี้
เยอะบัตรไม่พอ
บัตรไม่พอเลยนะโอ้โหแฟนคลับ
ครับ เยอะครับผมคืออันนี้ไม่แฟนคลับอันนี้คือพรรคพวกผม
ล้นหลาม แค่พักพวกนะ
พรรคพวกผมอย่างเดียวคือพรรคพวกผมอย่างเดียวไม่ใช่แฟนคลับแฟนคลับมาเยอะอยู่แล้วพรรคพวกผมประมาณ
อ๋อ อ๋อ
เกือบ400มั้ง300
นี่มาหมดพัทยาเลยเนี่ย
มาเกือบหมดพัทยามาเป็น100 200นะมาเยอะมาก
พรุ่งนี้พัทยาถนนโล่งเลยนะเพราะมาอยู่ที่ลุมพินีหมดแล้ว
ครับ มาเยอะมากครับ
โอ้
พรรคพวกเยอะครับมาเยอะ
มีอะไรจะบอกแฟนๆไหมที่แบบพรุ่งนี้มีตั๋วในมือแล้วพรุ่งนี้ที่ตอนแรกอาจจะซื้อมาแล้วแบบอยากดูเรากับฟุตบอลแต่ว่าพรุ่งนี้เป็นไง
ครับ ก็คิดว่าน่าจะสนุกเร้าใจไม่แพ้พี่ซูบอลครับคิดว่า ใครที่ซื้อมาแล้วก็เข้ามาดูมาเชียร์ส่งเสียงเชียร์ให้กันเยอะๆครับผมคิดว่าเพราะไม่ใช่คู่ผมคนเดียวที่มันอาจจะเป็นหลายคู่ที่มาดูอาจจะมันทุกคู่ครับ
เพราะว่านักกีฬาที่คัดมาระดับโลกหมดแล้ว
ระดับโลกหมดครับสนุกสนุก
แม้กระทั่งคู่เสิร์ฟนี่ยังเพชรจีจ้านะ
น่าดูต่อยคู่ไหนวะคู่แรกอะคู่สามสี่
คู่ 2-2-3อะไรเงี้ยโอเคสนุกนะแล้วก็
น่าจะสนุกครับ
มีบัตรในมือรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ
อืม มาเชียร์ได้บรรยากาศดีกว่า
มาฟิลแล้วก็เสร็จมาถ่ายรูปกัน
มาเชียร์เลยครับ มาถ่ายรูปกันครับรอนะถ้ารอได้นะ
เอา <laughs> รอได้รอได้โอเคยังไงพรุ่งนี้มาเจอตะวันฉายได้นะครับที่ลุมพินีแล้วก็ถ้ามาไม่ได้ติดขอบจอครับช่อง
ครับ
74ได้เลยนะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวขอตัวให้น้องตะวันฉายไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ